บนในโดนหน้าสะบัดเป็นลำตัดแม่ประยูนไปเลย ก้าวเด้ง เข้าไปเจอถีบ
ของก้องเพชร
ถอยหลังมานิดนึง
ก้องเพชรเนาะ
ยกที่สามแล้ว เอาแรงๆไปเลยน้องแรงๆไปเลยครับ สู้กันแรงๆไปเลย สลับบนนี่ ชุดนี้นี่สร้างความกดดันให้ทางด้านของเจ้าโทษเลย ต่อยหมัดก็ยัง ยังไม่เข้าจุดยังไม่โดนจุด โอ้ต่อยคนละหมัดครับแลกกันคนละหมัดเอาแข้งมาแข้งคืนไป แข้งคนละแข้ง ให้ครับชุดนี้ต่างฝ่ายซุปเปอร์นิวโนนแดงยิม โอ้โห ให้ครับออกมานี่ให้อะไรหาให้คืนนะ อย่างนี้สนุกแล้วสิครับ โอ้วันนี้ขอบคุณอย่างสูงทางด้านของไก่ย่าง วังสนามครับโดยทางด้านของท่านนายกบุญมาวังสนามนี่ เป็นไก่ย่างสูตรที่ สูตรชาวบ้านนะ เน้นประเภทว่า เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของท่านครับคือทางด้านของไก่นี่แหละครับ นี่ทางด้านของท่านนายกบุญมานี่มองเห็นความสำคัญของทางด้านของพี่น้องเนี่ยชาวตำบลโคกล่ามนะที่เลี้ยงโอ้โห นี่ขึ้นการคออ้าวบวกแล้วครับ บวกแล้ว นี่ มาดูเกมการชกบนเวทีกันต่อเอาไม่ต้องหนีน้องปักหลักสู้กันเลยครับไม่ต้องหนีก้าวเด้ง ต่อยขวาต่อยขวาเข้ามาเลย ซุปเปอร์นิวเอาคืนลูกเอาคืนเลยครับ ไม่ไม่ถอยครับไม่ถอยปักหลักสู้กันเลยครับซ้ายมาขวาคืนไป ลุย ลุยเข้าไป ลุยเข้ามาเจอแข้งเอาหลุด แม่ครับหมัดฮุกซ้าย โอ้โห ไม่จะโอ้ยแข้งนี้นี่กระเด็นกระดอนเลยเหมือนกันครับ ดูเอาคืนทันควันเหมือนกันครับด้านของก้าวเด้ง คนละเม็ดคนละช็อตคนละที มาสู้กับผมเลยครับคุณก้าวเด้งคุณจะหนีไปไหนคุณจะหนีไปไหนอ้าวเสียหลักไปเองโอ้ย ลูกที่สร้างความพะวงให้ทางด้านของเจ้าซุปเปอร์นิวก็คือทางด้านของหมัดฮุกซ้ายนะ ของก้าวเด้งฮุกซ้ายต่อยขวานี่ ชู ฝ่ายแดงครับก้าวเด้งซูจีบะหมี่เกี๊ยวชนะคะแนนไปครับ